มาที่เกาหลีใต้ดีกว่านะครับกับการปรับตัวนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมของภาพยนตร์นะครับก็แน่นอนว่าโรงภาพยนตร์หลายโรงนะครับปิดกันหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าหนีสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับไม่ให้การแพร่ระบาดมันฟุ้งกระจายมากขึ้น ก็เลยมีไอเดียเกิดขึ้นครับเป็น drive in นะครับดูภาพยนตร์นะครับแบบอยู่ในรถด้วยและเห็นบอกว่าโอ้โหโซเอากันแบบเพียบมากๆเลยครับ ท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้หลายคนเนี่ยต้องกักตัวงดออกสังคมครับเป็นที่มาให้ที่เกาหลีใต้นั้นล่าสุดนะครับอีกทางเลือกความบันเทิงอย่างโรงหนัง Drive-in นะครับหรือว่า Drive-in Theater นะครับที่เปิดให้คนขับรถเนี่ยมานั่งชมความบันเทิงบนแผ่นฟิล์มจากในรถของตัวเองนะฮะตอนนี้กลับมาฮิตหนักมากเห็นได้จากรถที่เข้าคิวนะครับต่อแถวรอชมหนังจอยักษ์กันยาวเหยียดในกรุงโซลเลยครับ ทางผู้ประกอบการนะครับเผยว่าในวันธรรมดานะครับยอดตั๋วเข้าชมโรงหนัง Drive-in นะครับเพิ่มขึ้น 10-20% นะครับขณะที่ในวันหยุดสุดสัปดาห์นั้นตั๋ว Sold out ขายเกลี้ยงมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ระบาดนะครับทางโรงหนังก็ได้รับเสียงเรียกร้องจากแฟนๆนะครับผ่านทางออนไลน์มาอย่างคึกคักถึงขั้น ขึ้นป้ายประกาศเลยนะครับบอกว่าเปิดให้ชมตลอดทั้งปีสวนทางกับอีกทางหลายโรงภาพยนตร์นะครับระบบปกติทั่วโลกนะครับที่ยังคงต้องปิดทำการจากสถานการณ์ไวรัสแพร่ระบาดนั่นเองครับ ไอเดียเก๋มากแต่ว่าเขาจะได้ยินใช่ไหม
ได้ยินสิเพราะเขาต้องมีเทคนิคระบบอะไรบางอย่างแหละ
ปุ้มปุ้มได้ยินมันปิดรถอยู่ฉันก็นั่น
อืมใช่สิเพราะว่าเขาทำธุรกิจด้านนี้มาตั้งนานแล้วก็ต้องมีวิธีเสียงก็ต้องชัดนะรถจะต้องจอดยังไงให้มองเห็นได้แบบเต็มที่รอบตัวอืมค่ะ
แต่เก๋ดีเนาะ